เชอรี่จัง
ครับผม ออกจากสตึกมาแล้วนะครับผม มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านช้างนะครับผม สองฝั่งทางมีแต่ ทุ่ง ข้าวนะครับเขียวๆ โอ้ทุ่งนา ข้าวเขียวกระจีเลยนะครับ อีกเดือนสองเดือนก็จะเริ่มเหลืองแล้ว ทางแยกทางรวบ อ้าว หมู่บ้านช้าง ตรงไป ท่าตูมสุพรรณบุรี สี่แยกสี่แยก ท่าตูมสุพรรณบุรีโนนจำปา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ทางทิศทางที่เราจะไปก็รู้สึกว่าจะสว่างแล้วนะครับ ฟ้าโปร่งฟ้าเปิดแล้ว สองข้างทางนะครับมีแต่ข้าวนะครับ โอเคนะครับผม คาเฟ่คาเฟ่บัวบานโม เข้าเรื่องเลย ใกล้ใกล้เข้าเขต สุรินทร์นะครับผม โอ้แตงโม แตงโม แตงโม ปลูกข้างทาง ครับ จากบุรีรัมย์เข้าเขตสุรินทร์แล้วนะครับผม เข้าเขตสุรินทร์ ขึ้นสะพานไปแล้ว แม่น้ำชีน้อย สุรินทร์ หมู่บ้านช้าง บ้านหนองวัว บ้านตะกราม ยินดีต้อนรับสู่ องค์การบริหารส่วนตำบลกระโปอำเภอท่าตูมสุรินทร์ <laughs> เก๋งสี่ขา <laughs> ทางโค้งเยอะ โค้งเยอะเหลือเกิน ไปครับผม เข้าสู่บ้านหนองบัวนะครับ ก่อนถึง บ้าน ตากลางนะครับ เข้าสู่หมู่บ้านช้าง หมู่บ้านหนองบัว เป็นช้างปลอมหรือว่าช้างจริง ควานเขียววะ เขาอย่างบอกควานเขียวนี่ แล้วหมู่บ้านตะกลางครับวัดแจ้งสว่าง ไป คือคือคือเลี้ยวขวา โอ้มีนักท่องเที่ยวไหมวันนี้ บรรยากาศ อืม พระเคยนั่งง่อยเลยเนาะพระ บาทกับโหสาม บางรูปก็เดิน บางรูปก็นั่งรถ ไป น้ำอะไรฟองฟอง โลกของช้าง ยินดีต้อนรับ โลกของช้างจังหวัดสุรินทร์ ผลไม้ช้างขายส่ง ตรึด ลงตรงไหนเนาะขอบกอง <laughs> กันเกล้า กรืด ลงไว้ไหนเนาะ มาแววมาแววมาแววใช่ คือไม่เห็น ยังไม่ถึง คือไม่มีใครมารับโอ้ มาตรงนี้ ฮะ โอ้ ถึงแล้วนะครับผม บางคนก็มาเอาไปแล้วกองหน่อยแค่ไหมเนาะ มาถึง ขึ้นเลยนะครับผมเขาเอาไปเยอะแล้วนะครับผม เหลือไม่กี่กองนะครับผมขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้ ฝนตกดีนะฝนหยุดให้ ไปไหน <laughs> ขึ้นเลยขึ้นเลย ขอบพระคุณคุณแม่พระพายมากๆเลยนะครับผม ต้นสับปะรดนานๆจะได้กินกับเขานะครับ นานๆจะได้กินนะครับเสร็จก็ ไปรับผลไม้อีกสองถุงนะครับ คุณแม่พระพาย อันเมตตานะครับผม เรื่อง ก็ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ เหลือสิบกว่ากองนะครับ โอ้โยกย้าย โยกโยกโอเคนะครับผมเดี๋ยวขึ้นสับปะรดก่อนนะครับผม ครับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม สับปะรดหนึ่งกองนะครับ ข้าวโพดสองถุงนะครับ จากคุณแม่พระพายนะครับผม กราบขอบคุณคุณแม่พระพายมากๆเลยนะครับผม ที่เมตตาเชอรี่นะครับผม มาถึงแล้ว ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย เจลี่ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย อ่ะ ให้ข้าวโพด ชิมหนึ่งถุงก่อน โอ้ยเหนียวเถอะ ถุง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดฝัก โอ้ เอาละหยิบใส่หยิบใส่เลยนะครับ ดีนะฝนไม่ตกอีก <laughs> ระหว่างทางก็ไม่ตกนะครับ ตกแต่ตอนกลางคืน ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยเจลี่ นานๆได้กินข้าวโพดอ่ะ ต้นสับปะรด ลองดู ไหมสับปะรด สับปะรดรู้สึกว่าจะ เมื่อก่อนพันคะแนนทำไม ต้องได้รัดเชือกด้วยดิพันคะแนนไม่ได้รัดเชือกเลยนะนี่นะครับ โอ้ หรือยังไง อะไรมัน แพงขึ้นน้ำมันหรือ ขนส่งอะไร <laughs> อ่ะเชอรี่ ไปลงก่อนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงสับปะรดก่อน ครับผม เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับลงเสร็จสับแล้วโอ้ ตั้งหน้าตั้งตาใส่เลยเชอรี่ เนาะ จ้องอย่างเดียวเลยต้นสับปะรดที่นี่ ไม่กินยาคอมมิวนิสต์แล้วบัดนี้ เอายังไง ฮะ ยาเนี่ยไม่กินเลยบัดนี้ นานๆได้กินเอ้า เอ้า อ้าวไม่ใช่ต้นสับปะรดนี่นา มันรออะไรรอ รอกระโพด สับปะรดนี่แหละกินไปก่อน โพดเหลือถุงหนึ่งเอาไว้ก่อน จะให้กิน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อืม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณคุณแม่พระพายมากๆเลยนะครับผม สำหรับต้นสับปะรดหนึ่งกอง ข้าวโพดสองถุงนะครับคุณแม่พระพาย ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อคุณแม่พระพายนะครับผม ธุรกิจหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับผม ขอพบเจอแต่เรื่องดีๆสิ่งที่ดีๆตลอดทั้งปีและตลอดไปนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกการเลยนะครับผมกราบขอบคุณมากๆนะครับ เมตตากับเชอรี่นะครับผม อ้าวกินต้นสับปะรด โอ้ยาคอมนิดเลยไปกินเลยตอนนั้นเอาเลยเด้อบัดนี้ <laughs> ดูของเสีย กองท่วมไหนท่วมหนึ่งเลย ฝนมาอีก มีเยอะบอเลือกได้บอขอ โอเคนะครับแม่แม่กราบขอบพระคุณนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีนะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ